เอายังเอาประมาณนี้นะ ตรงนี้เนาะโอเค
น่าจะเป็น
อ๋อขอโทษใครหนีบถึง
การ
ฮะ 5 4 3 2 1ได้ยินไหม
Test 1 3 5 7 9 11 13
ไม่ตีกันหรือเปล่าเด็กๆ ไม่เขาซูมไง
ได้ใช่ไหม
ได้
วันเดือนปี
ให้เขา insert นะหลบเขา insert หน่อย จัดไปจัดไปอ้าวกว้างพอไหม
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวอยากเสียง
อยู่แต่ต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวอยากเสียง อ๋อได้ได้ เดี๋ยวอยากเสียงแล้ว
พี่แค่ฝากถือกระเป๋า ดูกระเป๋า
ไม่ ว่าควันอะไร
เอากระเป๋าให้เบล เดี๋ยวกระเป๋าหาย
โทรศัพท์ฉันอยู่ในนั้น ฝากกดภาพนิ่งด้วย
วงกว้างนะวงกว้างใหญ่ ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมขยับขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าขยับมาด้านหน้านิดนึง
ขยับมาด้านหน้า
มีคนใส่ไม่ถึงค่ะ
โอเค
โอเคพอไหมพอนะ
พุ่มกลับเข้ามา
ค่ะท่านคะรายงานเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยค่ะในส่วนของผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ผมไปดูอาการที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับก็อยู่ในห้อง ICU อยู่ในความดูแลของแพทย์ แล้วก็ทราบว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพราะว่ามีเลือดอยู่ในช่องท้องครับ
โดนยิงกี่นัดโดนอะไรบ้างครับ
อันนี้ยังสรุปไม่ได้ครับเพราะว่าตะกี้จะเข้าขอไปดูก็หมอบอกว่าอย่าเพิ่งให้เข้ายังไม่ให้เข้า
เบื้องต้นแพทย์บอกว่าโดนยิงกี่จุดก่อนก็ได้ค่ะ
แพทย์ยังไม่ได้ตอบ ครับเนื่องจากอยู่ในช่วงการรักษาอยู่ นะครับ
ถือว่าสาหัสอยู่ห้อง ICU ไหมครับ
ครับก็ค่อนข้างสาหัสครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ผมก็มากำชับพนักงานสอบสวนนะในการร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุกับกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย ตอนนี้ก็พยายามตรวจว่าความเสียหายนอกจากบ้านที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย ยังมีความเสียหายเกิดกับบ้านใดอีก ที่เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ แล้วก็พิสูจน์ทราบให้ได้ว่า ปลอกกระสุนหัวกระสุนอันไหนเนี่ยมาจาก ฝั่งของ สารวัตรการ
ค่ะ
อันไหนมาจากฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับและในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวก็ ต้องขอตรวจสอบว่า มีจากชุดไหนบ้างใช้อาวุธประจำกายอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นพบอาวุธปืนไหมคะว่าข้างในมีกี่กระบอกอะไรเงี้ยค่ะ
พบของลูกโม่กระบอกเดียว
กระบอกเดียว
ของทางสารวัตรการครับ
มีเครื่องกระสุน เหลือลงเหลืออยู่ภายในบ้านไหมคะ
เนื่องจากทางพิสูจน์หลักฐานยังตรวจไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวให้เขาตรวจให้เสร็จก่อนครับ
เบื้องต้นเขายิงสวนมากี่นัดครับหรือว่ายังไงบ้างครับ
ต้องเล่าอย่างนี้ครับตั้งแต่ เรารับแจ้งเนี่ยวันก่อนเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณ 10 นาฬิกาเนี่ย ถึงจนสิ้นสุดเนี่ยเขายิงมาเนี่ยประมาณสัก เกิน50 นัด ประมาณ60 นัด ครับ ประมาณ60 นัด
ค่ะที่บอกว่าต้องตรวจทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือมีการยิงตอบโต้กันไปมา
ใช่ครับก็ต้องพิสูจน์ทั้งสองฝั่ง นะครับว่าปลอกกระสุนที่พบ ยิงมาจากปืนของฝ่ายไหนหัวกระสุนที่พบมาจากฝ่ายไหน
เบื้องต้นมีการรวบรวมพยานหลักฐานจะสามารถแจ้งข้อหาอะไรยังไงได้บ้างไหมครับ
วันนี้เนี่ยผมก็ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ มาสอบถามชาวบ้านในละแวกนี้ด้วยว่า บ้านใครที่เกิดความเสียหายอะไรบ้าง ก็คงจะต้องเรียกมาสอบเป็นพยานด้วยแล้วก็ ความรู้สึกเขาตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยว่าเขา ได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับนอกจากฝ่ายเจ้าหน้าที่ในส่วนเจ้าหน้าที่เองที่เข้าปฏิบัติเนี่ย เนื่องจากการปฏิบัติเนี่ยมียุทธวิธีในการ ปฏิบัติเนี่ยจาก เริ่มจากการปิดล้อมกันสถานที่นะครับแล้วเราก็ใช้ยุทธวิธีโดยใช้ แก๊สน้ำตาก่อนนะครับใช้แก๊สน้ำตาเนี่ย2 ครั้ง ยังไม่เข้าไปในบ้านอะไรเขาเลยเนี่ยนะครับแล้วแต่ละครั้งก็ถูกยิงสวนออกมานะครับจนถึงการปฏิบัติเมื่อเช้านี้ตอนตี 5เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ที่ ถูกยิงเข้าที่ หมวกนิรภัย นะครับอันนี้ก็เป็นพยานหลักฐานหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมาประเมินวิธีการในการปฏิบัตินะครับ
ถามถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเข้าจู่โจมเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
อันนี้ก็เป็นความ พิจารณา หลายส่วนของผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ทางกรมสุขภาพจิตนะครับส่งแพทย์มา ประเมิน สภาวะจิตเขาเมื่อคืนนี้นะครับก็มีการพูดคุยแล้วเนี่ย ทางแพทย์เนี่ยก็ มีความเห็นว่าสภาพจิตเขาเนี่ย ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ามีความเบี่ยงเบน นะครับการตอบสนองเนี่ยก็ไม่ตรงถามก็ ตอบคนละอย่างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่ จะต้องได้รับการรักษาโดยเร็ว นะครับแล้วก็การใช้การพูดคุยเพื่อให้เขาเนี่ยมอบตัวเนี่ย คงกระทำได้ในระยะเวลาที่ ไม่ใช้เวลาสั้นแน่ๆ ครับ
ค่ะมีเหตุผลว่าขอเวลา3 วันอะไรด้วยไหมคะที่เขาขอเวลา3 วันอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ระบุขนาดนั้นนะครับ
คือประเมินว่าเขาเนี่ยจะมีลักษณะของการเป็นอันตรายต่อบุคคลภายนอกรวมถึงตัวเอง
ก็เกรงว่าอย่างนั้นด้วยครับก็คิดว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการที่ เข้าควบคุมตัวเขาเพื่อส่งแพทย์ทำการรักษาโดยเร็วครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยง
คงดูที่ จังหวะโอกาส นะครับว่า เขาเผลอเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับไม่ระวังตัวอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้ยุทธวิธีในการเข้าจับกุม
แปลว่าหลังจากได้พูดคุยกับผบ.ตร.ได้ผลใช่ไหมคะอาการเขาคือ
เขาก็รู้สึกคลายลงนะครับคลายลง
พอจะทราบไหมคะจังหวะที่เราเข้าไปชาร์จเนี่ยตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ในบ้านชั้นสอง
อันนี้ชุดปฏิบัติผมไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรบ้างครับ
ท่านคะอย่างชาวบ้านหลายๆพื้นอย่างหลายๆบ้านได้รับความเสียหายเนี่ยสามารถไปแจ้งความ
ตอนนี้ผมให้ทางพนักงานสอบสวนไปรวบรวมแล้วครับว่าแต่ละบ้าน มีความเสียหายอะไรบ้าง
แล้วมีแสดงเจตนารมณ์ในการแจ้งความดำเนินคดีกี่รายแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะอย่าเพิ่งระบุรายละเอียดขนาดนั้น
แต่มีใช่ไหมครับมีความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งรถเองบ้านเอง
กี่หลัง
ก็มีบ้าง ครับเดี๋ยวก็ต้อง
เยียวยาชดใช้ยังไง
อันนี้เดี๋ยวต้องดูความเสียหายให้ชัดเจนก่อนนะครับ
มีชาวบ้านหลายท่านก็โดนแก๊สน้ำตาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการเยียวยายังไง
คืออย่างนี้ครับเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่า เมื่อคืนนี้เราประชาสัมพันธ์แล้วว่ามันอาจจะมีการปฏิบัติทางยุทธวิธีอะไรนะ เราก็ขอร้องผู้ที่พักอาศัยในนี้เรากำหนดเขตติด กำหนดเขตโปลิสไลน์แล้วว่าตรงไหนเราขอว่า ขอให้ไปพักบ้านญาติก่อนหรือท่านใดที่ไม่สะดวกก็จะจัดหาที่พักให้นะครับ ก็มีหลายส่วนหลายท่านที่ เข้าใจนะครับส่วนบางท่านที่กลับเข้ามาพักเนี่ยก็ชี้แจงให้ทราบแล้ว นะครับว่า ถ้าเกิดมีการปฏิบัติทางยุทธวิธีเนี่ยก็อาจจะต้องเคลื่อนย้ายออก แล้วเมื่อคืนก็มีการ เตรียมรถพยาบาลรอรับอยู่แล้ว ครับ
ค่ะ
โอเคนะ
หนูขออีกประเด็นหนึ่งค่ะเรื่องของประวัติของสารวัตรการนะคะเขามีตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงล่าสุดมันยังไงบ้างเส้นทางเขาค่ะ
เท่าที่ผมทราบเบื้องต้นเนี่ยก็คือเขาเคยอยู่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่ กองบัญชาการศึกษานะครับ ส่วนประวัติที่เขาจะ มี อะไรโรคประจำตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องดูให้แน่ชัดว่ามีการไปตรวจไหมหมอระบุอะไรไหม นะครับ
แสดงว่าต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ภาพที่แชร์ออกมามีในเรื่องของอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยึดได้จริงไหมคะ
เดี๋ยวต้องพิสูจน์ครับว่าเป็นของเขาจริงหรือเปล่านะครับก็อย่าเพิ่งไปปักปำว่าเป็นของเขา นะครับ โอเคนะ
อาวุธที่อยู่ในบ้านนี่เอาไม่ต้องอาวุธที่อยู่ในบ้านคือแค่กับ
ปืนกระบอกเดียว
เครื่องกระสุนยังมีหลงเหลืออยู่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องตรวจเพราะว่าตอนนี้พอถอเข้าอยู่
เพราะหลาย
ต้องให้พอถอเข้าไปเก็บ
สงสัยว่าทำไมเขายิงแบบรัวๆแล้วไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขาก็อาจจะมีกระสุนที่เก็บไว้ แต่นี้เราต้องพิสูจน์ว่า มันอยู่ไหมกล่องอยู่ไหนอะไรยังไง
อืม
เดี๋ยวให้พอถอเขาเก็บก่อน
ค่ะ
เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าไป
แล้วข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานเขาเป็นคนที่ทำงานดีถือว่าเป็นทำงานดีเลยไหมคะหรือว่าไง
ก็มีหลายส่วนนะครับบางคนเพื่อนสนิทก็บอกว่า เขาก็เป็นคน อะไรอะร่าเริงดีอะไร
อืมอืม
อย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะมีความคิดความเชื่อส่วนตัว
อืม
อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ลัทธิเทพซาตานใดๆนี่มีแบบบอกแจ้งมาไหมคะอันนี้เป็นข่าวดังยิ่งกว่าการกราดยิงอีกค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องฟังให้รอบด้านนะครับก็อาจจะเราอาจจะได้ข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานบางส่วน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องแสวงหาพยานหลักฐาน
อืม อืม
นะครับเอาจากเพื่อนด้วยญาติพี่น้องเขาด้วยนะครับ
อืม
ผู้การแล้วอย่าง
เอามาประกอบกัน
ท่านคะผู้บาดเจ็บ
เรื่องลัทธิซาตานใน
ผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนประเภท
บ้านเนี่ย มันมีอะไรบ่ง
ยัง
ไหนคะ
ไม่ทราบครับยังไม่ทราบ
ในบ้านมีอะไรสัญลักษณ์อะไรที่ติดได้
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเพราะให้กองพิสูจน์หลักฐาน
อืม
อ
เข้าไปก่อนื
ม
ค่ะค่ะแต่มีข้อมูลเรื่องนี้จริง
ครับ ก็ได้รับฟังมาบ้าง
อืม
นะครับ
อืม
แต่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ
ผู้บาดเจ็บได้รับ ท่าน
ๆค่ะ
เพราะอาจจะเป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ
คะผู้ก่อเห ตุได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนประเภทไหนคะ
อันนี้อย่าเพิ่งระบุนะครับเพราะว่าหมอเองยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพราะกี้ที่ผมไป เยี่ยมเนี่ย แพทย์ก็ขอว่าอย่าเพิ่งเข้า
อืม
อืม
นะครับอยู่ในกระบวนการรักษาอยู่
ยังให้การ แสดงว่ายังให้การไม่ได้เลย
ยังครับครับโอเคนะ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาหัสขนาดนั้นแล้วยืนสักครู่ได้ไหมคะเดี๋ยวขอ
ขอบคุณค่ะ